เอาขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อันทางช่องอันคนมักหีบด้วยครับเอ้อมื้อนี้เฮาสิพามา อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ สิพามาปิ้งย่างครับ เหี้ย เอาเปิดแม่ ได้หยังมาเนาะปลาหมึก เนื้อ หลายอย่างพี่น้อง โคกโคกมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ขาดบ่ได้เลยของอีสานเราเราเลยนะส้มตำนี่ขาดบ่ได้
โคกตำบักหุ่ง เนี่ย อืม
มันอย่างอยู่ในฟอยล์เหรอ
ว้าย
ของดีป่ะนะ
มามาลุ้นดู
มาลุ้นด้วยว่าอย่างวะ
มาเบิ่งดู
โอ้
โอ้บักนัด
อีพ่ออีแม่กูเอ้้ย
โอ มาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีก
เอามาเบิ่งอีกด้วยมันสิได้รุ่นรุ่นนี้อย่างอีกครับบักเขียวเหนียว
ยังอีกเนี่ย วัด
โอ้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
รุ่นนะบัดที่นี่ว่านี่คืออย่างเนี่ย
ยังอีกเนาะ
หนึ่งสองโอ้
โอ้บักโม่มีหดนอน
บักหม้อ
โอ้
ไปเด็ดปลาไหลเนาะบักเขียวเนาะ
ไปไปไปดังไฟดังไฟ
ไม้เคฟะลูกไม้เคฟะ
มามา จั่วสนามเพิ่ง
ไม้เคฟะ
วางไฟเฮ้าพี่น้อง
ไปเอามาอีกไอซีซื้อ
บรรยากาศบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้มองหมุนหัวเด้อ เดี๋ยวพี่
วัน มีหยังอีกเนาะมีหอดถุงนอนโอ้ บรรยากาศพี่น้อง เอาบอนมาเตะน้ำตัว ไปไปจัดสถานที่ เอาเดี๋ยวเฮา ก่อไฟเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิพาเฮ็ดให้กิน เอาไปได้กินอยู่บ่หัวหน้าดูนี่
ว่าอ้าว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 
ติดอยู่บ่ดังไฟ
ติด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 ลูกเสียเนาะเห็นว่าอะไร
เอาคืออยู่ตัวละ
บ้าได้ละบ้าได้ละ
คืออยู่ โอ้กะจังเป็นเป็นขึ้นเนาะแนววี่ก็ได้
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอ้มีฮอดตำบักหุ่งเด้พี่น้อง โคกมาตำบักหุ่งความหนึ่งข้าวเหนียวมาความพุ่นแหล้ว หุ่นดิ ธรรมดาเด้อยู่นี่ ปลาแดก ใส่กวัก โอ้คือตัวละบาดนี่ มาทานอยู่
มาทานน้องมาบานนี้
วัน ฝรั่งเขาก็มาคือกันกับเฮาละ
อืม
จักหน่อยคันพุ่นเด้อ สีมคำจักหน่อยบัดนี้บ๊ายบายจักหน่อยคนหลายบัดนี้
ไปที่ไปหาเมืองไทยไอ้หม่องในป่าไปที่นี่
เออ
แต่ที่มีอยู่แน่เจ็ดแปดคู่แล้วไปที่นี่
<laughs>
ห้องใส่กันปันว่าอัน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 ไอ้เขียดอันอันนี้ปันว่าเขียดกับเอื้องอัน ไอ้นี่กันไหมมันปันว่าออกลูกออกย้ำ อยู่เมืองฝรั่งก็มีอย่างจะไม่เห็นอยู่แล้วครับ
เออ
มีอย่างเห็นแปลกๆก็จังไทยบ้านเขาแบบพวกไทยอ่าบ้านเขาบ่เคยเห็นกะอยู่นี่ก็ได้มาพ่อ
เออ เออ เล่นน้ำตัว สะพาน เอาประเดิมประเดิม ประเดิมวัดกันเฮาว่าเนี่ย วัดมาล่วงมึงตัว จักหน่อยเคยเนื้อไหม ทานก็เริ่มแดงแล้วเนี่ย เนื้อที่ควนจักหน่อย เหลืองแล้วบัดนี้เหลืองแล้วเขาท่าแล้ว อีกสักครู่อีกสักครู่ โอ้
เป็นไง
คือคือคือ
ชาตินี้มีกรรม ชาติหน้าก็สองกรรมโพ
คือคือ เนื้อขึ้นหิงเด้อบัดนี้เนื้อเด้อ อีกคู่อีกสักครู่ เอาบวดไปกินก่อน หวาน
หมองก็ยังไม่ถึงเฮียตรง
เอาเอาเอา
มากมาก
จัดจัดหันหันซอยซอย
มันก็มาก
บังไฟก็มีบัดนี้ ฮอดบังไฟ ถึงบังลั่นกับว่าจัก เง่าครับ อืมได้แล้วตัวนี้ ไป
มันลอย
ได้แล้วไปหันมานี่
มากกัก
เอาเด้อบัดนี้ตำบักหุ่ง อย่างง่ายๆเลยอ๋อ แบบง่ายๆเลย
หนูช่วยหนูไม่อิ่มเหรอลูก
นี่อย่างเรา
น่าวหาย
อร่อยไหมลูก
ใส่เข้าไปผักเน่า
ไม่มีไม่มีนะที่กินแล้วกลับ
มาไป
นะ
มันมีเมนูหนึ่งที่แบบ
ขนมบอกออกนะเท่า
ใกล้ๆจะมีนะ
ฮะ
นะคะมีเมนูหนึ่งที่มันอยู่ก็
ปรุงมาแล้วนี่ปรุงมาแล้ว
แม่ ไอ้นี่มัน
โอ้พี่ลมพรเดี๋ยวนะไม่
ให้คอหนูเป็น
ใส่แต่น้ำใส่แต่ปลาแดกจบ
ความที่นั่นอ่ะ มันมันเป็นแผล
จบเลยนี่ ตอนมาคุ้งเขาเด้
อาบอ
เจ้าของพี่ไม่นี่มาทานน้องน้องบาบานนี่เด้เนาะ
มาทานอยู่เปิด มาอย่าไปโฆษณาให้เขาแม่ล่ะ
หืม
สปอนเซอร์มาเด้อพี่ไม่จอ
<laughs> แต่ยังว่าคนอีสานก็เนาะ มันก็ต้อง
หวานมาหวานมา
ไอ้พกชิ้นส่วนของของคนอีสานไปนำอะเนาะ
หวานมาเฮา
ไปช่าง
มันเป็นเข็ม
แจงเจ๊
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ไว้เอาไปทิ้งไกลๆแล้วมาให้ป้ามาเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวคนจะเหยียบ
โอ้ยต้องเหยียบ
เดี๋ยวป้าไปเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว คุณภาษาเขียว
มาเบิ้งมาเบิ้งบาดนี้
มากเลยล่ะ อืมตาแซ่บเท่าเว้ย
ลอยไปเลยไกลๆเลย
ซีมลูกบาดนี้
โอ้เสียซิมอยู่หรือรุ่นนี้
ไหนมันแหลม
ซีมก่อนซีมก่อน
แหลมสิมันเป็นเหล็กอ่ะ ทิ้ง
ฝีมือ
ดู
อยู่แล้วเนี่ย
ซีม
แหลมแรงมากเลยนะคะ
คุณโอ้ย
ซีมนี่เนี่ย
ตุยขาคก
Was
เป็นไง
แล้วหนูไม่ชอบมันขาว
อย่าเบาหลาย
หนูกินแต่อันขาวนะลูก
หนูชอบอัน
อย่าเบาหลาย
อืม
จัด
เดี๋ยวมันสิเฮีย
จัดพี่น้อง มามาสวมบึ๊บแบบนี้
ติดอยู่ปลายจมูกหนูอะออกแล้ว
รู้อ่ะ
มันเป็นสเตา
อืม
นิชเลม
มันคืออะไร
ดอกมะเกสร
โอ้แน่นอน
ลุงตา
ครับผม
หนูว่าหนูอยากนอนแล้วว่า
เอออยากนอนก็นอนครับผม
อิ่มแล้วเหรอลูก ไปไป
นิ่งเป็นหลับครับผม
ไปไปไปกิน
มามาก่อน
เอาขนมไปด้วยเด้อบาอยู่
แต่ว่าเปลี่ยนใจหนู
หันมาหันมา
ย่านอยู่ มากกากเนาะ มาเด้อสคืดหอดอย่างแห้งเมื่อน้ำตัวแป้งที่เจ้าเคยทา
หันมาหันมา
กินแป
อื้ ม
งยังติดลอยมาให้คิด
ปลาหมึกก็มั่งได้การ เอา ก่อน ลองดูนี่ โอ้ เนื้อก็ได้การแล้ว เออ โอ้คักคักคักพี่น้อง เบิ่งพุ่น อย่ายอมอย่ายอมห้วย ต้องพ่อแม่นยอมเด้อสิเมิดล่ะ
อยู่แม่งไหน
โอ้
ก็ใส่ละลูก
โอ้เห็นเลยพี่น้องสิเห็นหน่อย เอา อืม ต้องพ่อแม่นเขายอมเบิ่ง เมิดล่ะ คุ้งกันหน่อย ปลูกกินได้หรือบ้านเขาดี
บ่ทัน <laughs> อากาศ จินเนาะ
บ่ตายคือห่างชาตินะ กินแซ่บไป ฮะ
เจลเนาะ
บ่พ่อว่าอีก
อืมเจ้ากับผมดีขนาดเนาะ
ว่าอยู่
อิ่มแล้ว
เอาเด้อ
บรรยากาศบรรยากาศ
เป็นขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เอาไปลงน้ำเดี๋ยวมันไหลไปนะ
หันมากันหน้าปลาหมึกนี่หันมากันหน้า เป็นไงกว่า
Und gibst du mir mal mein stilles Wasser?
คือน่านสุกแท้
Von dem Kuchen.
รถไอติมมาขายบ่
ฮะ
รถไอติมมาขายบ่ดีแป้งดีแป้ง
ถีบจักรยานถีบ
รถไอติม
อืม
โอ้
มีเด้อไอ้
กะทิกะทิกะทิ
ใช่ตัวอะไร
คันไม่อยู่เมืองไทยนี่คันได้ยินกระดิ่งบ่ได้ขึ้นน้ำแลนเด้อ
เรียนอีหลี
ไอศครีม ใส่ขนมปังใส่ข้าวเหนียวที่สมัยตะกี้นะ
เออ เออ นั่นล่ะ
คันได้ยินนี่คันผัวบ่จอดนี่เกลียด
ไม่มีใครเล่นนะ ไม่มีใครเล่นฟุตบอลกับหนูใช่ไหมเนี่ย
ศูนย์
เล่นป้าป้ากับลุงต่อกินเสร็จ
ต้องจอดต้องขี่มอเตอร์ไซค์นำไอ้พวก
สร้าง สร้างทีมเลย ใครจะอยู่ทีมอธิบัติใครอยู่ทีมต่อ
หนูจะอยู่ที่ลุงต่อ
โอ้
หนูต้องอยู่ที่ลุงต่อ
ครับ
โอ้ไม่มีใครอยู่ทีมป๊าป๊าเลยเหรอ
หนูอยากอยู่ที่ลุงต่อ
โอ้ร้อนนั่นร้อนนั่นน่ะ
เอาบัดนี้ก็กินเขาเลี้ยวกันเลยบัดนี้
กินข้าวแล้วแล้วมัน
เจ็บขวางตัวบัดนี้
ก็ฝาก กดไลค์
บัดนี้ก็
กลับบ้าน
สิได้พากันเนี่ยได้บัดนี้
ไม่ต้องมีเมียหรอก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง คนมากห
คนมักหีีบ
บขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตายเนี่ย